ครับมากับเกมที่สอง ซึ่งผมเจอโรสแมรี่อีกแล้วนะครับ โอ้ my god แล้วเขามากับไอรีอีกหนึ่งรอบนะ โอ้ my god ซึ่งโลกมันกลมหรือสังคมมันบีบคั้นก็ไม่รู้นะทำให้เราต้องไปเจอกันอีกหนึ่งรอบ เกมนี้ผมเล่นเป็นมาลอดนะครับ เห็นเขามีปลาหมึกก็เลยแบบ เอามาลอชมาว่ามาลอดเนี่ยปาดทะลุโล่ได้นะครับ ดังนั้นมันก็ดูดีมีออร่าระดับหนึ่งครับ
กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็มาดูว่าจะดูดีจริงไหมนะ แล้วทีมเรามีคริซี่ด้วยนะ โอ้ น่ารักจัดมีคริซี่นี่คือมีชัยนะ เป็นหนึ่งใน mage ที่ผมชอบที่อยู่ในทีมมากที่สุดแล้วนะครับคริซี่ เพราะว่าตัวเป็นเลือนจัด เจอเป็นอีลินกลางนะ ปาดไปก่อน โดนไหม โดนนะครับ สุดระยะพอดี สวยจัด โอเคครับ ถ้าดูจากลายการตีป่าใช่ไหม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ่ม น่าจะต้องเข้าคลิปก่อนนะ แต่ผมน่าจะช่วยได้อยู่นะ อุ้ยทัน อู้เร็วเหมือนกันนะ เก้าวิได้อยู่ ถ้าเป็นลายนี้ ก็ยังไม่สี่นะ ไม่มีลายไหนสี่ผมบอกให้เล่นมา ต้องขึ้นบนนะครับ คิดว่าปลาหมึกจะขึ้นบน ดูเป็นภาพใหญ่นะครับ โอเค ลดโอกาสกระทะนะครับ กระทะร้อน อย่าไปเหยียบนะครับ เจ็บ <laughs> โอเค What the fuck Oh my god ตกใจเลยนะครับ กิ้งเข้าไป รอดไหม ไม่รอด ตกใจเลยนะเมื่อกี้นี้ กลิ้งเข้าไปแบบ What the fuck สามตัว เขาเรียกว่านัวเลยทีเดียว นัวเนเทปูนนะครับ ผมน่าจะสี่นะถ้าอย่างนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สี่ไหม สี่ครับ เอารองเท้าต้านเวทแล้วกันนะครับ กันอีลิน โดนเลย สวยนะครับ มี timing เจ้านี่ลงพอดีด้วยนะครับ มังกรลง stun พอดีฮะ ทำให้เราสามารถ combo คอมจอยใส่นาคอส เด้งดึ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 งโป๊ะเลยทีเดียว What the fuck Oh my god ผมไม่ได้ดูของเกมที่แล้วอะ ผมไม่รู้ว่าเกมที่แล้วออกอย่างนี้เลยหรือเปล่า โอ้โห ไอริเจาะเกาะนะครับ อันนี้เฟี้ยวจัด โอเค ตายพอดี โอ้ my god แม่ง อะไรวะเนี่ย โอ้ชิตหลอนเลยนะครับ เกมหน้าอาจจะต้องกดหาห้องช้าๆหน่อยแล้วกันนะ อู้อย่าได้เจอกันอีกเลยนะตกใจว่ะ <laughs> แม่งผู้เล่นคนนี้เขามีของนะ สูตรนี้แม่งน่ากลัวจัด ให้ผมเดาต้องออกสเปียร์ลองตินุสป่ะ เพราะสเปียร์ลองตินุสน่าจะ น่าจะดีสุดนะครับ คือถ้าออกมูลานี่ไม่ใช่นะ <laughs> ออกออกมูลานี่หลุดธีมไปหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะได้อะไร อ่า spear นะครับ ถ้า spear ก็ยังพอมีภาพนะ เพราะแบบได้ cooldown เยอะมากนะ combo แบบรองเท้า ลด cooldown ก็อาจจะแบบ skill cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์จาก item สองชิ้นก็เป็นตัวเลขที่ฟังดูน่าสนใจนะครับ โอเค ผมจำไม่ได้ว่าเขามี flick หรือเปล่าเลยยังไม่ช็อกนะครับ ช็อกไม่ชัวร์ มั่วเมื่อเราตั้งใจนะครับ โอเค ผมเดินทางนี้นี่ค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะ คิดว่าน่าจะยังไหวอยู่นะครับ ถ้าดูเป็นภาพใหญ่ โอ้ชิบหายแม่งมี flicker นะครับ อืม โอเค โอเค คือผมไม่อยากไล่ฝืนไล่นะ เอาให้มันกลับไปก่อนก็พอละ
แนวป้องกันศัตรู
เก็บเพื่อเป็นล้างนะครับ
super creep
หมายถึงเปิดตา พูดผิด โอเค เรามี ที พี นะ เออ ผมว่าน่าจะสูตรถูกแล้วล่ะ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
อืม เอ้า cancel ไม่ทันเหลืออะไร ทำไมผมเดินมาละ โอ้ my god ผม cancel ไม่ทัน โอ้ย ไหวไหม อันติสวน สวยอยู่นะ สวยอยู่ อย่างงี้ สวยอยู่ วิ่งปาดอยู่ คีบล่างหมดไหม ไม่หมดนะครับ อาจจะต้องลงไปซ้ำ สวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืม ได้ไหม โดนนะ อุ้ย ชิบหาย ผมแทงให้อยู่ โอเค โอเคไหมเนี่ย
ของเราถูกโจม
เอานี่ก่อน มันม่วงหนึ่งตัว สวยครับ โอเค <gasps> อเวนเจอร์ อเวนเจอร์ โอ้โห ถ้าผม flicker อาจจะเร็วกว่านี้อาจจะรอด fuck ผมน่าจะสังเกต โอ้ my god ตาผมบอด อืมอืม what ฮะ ออกอะไรวะเนี่ย โอ้โห งงกว่าเดิม เขาขึ้นจอเกาะเล็กเฉยๆนะครับ ทำไมวะ อาจจะเป็นสูตรของเม็ดอะไรสักเม็ดหนึ่งแหละ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ส่วนตัวมองว่าไม่เก่งเลยนะครับ คือไอริเนี่ยได้ผลพลอยได้จากเจาะเกาะแค่ skill หนึ่งเท่านั้นนะครับ ที่ดูจะมีประโยชน์ อย่างอื่นดูไม่มีเลยนะ ตามตรงนะ พูดตามตรง เดี๋ยวดูว่าจะได้ไหมนะตรงนี้ โอ้ไม่มี flicker อื้อหือ ลืมคิดเรื่อง flicker ไปนะครับ แต่ได้อยู่นะ ได้เล่นด้านบนอยู่นะ โอเค late game คิดว่าน่าจะโอเคเหมือนกันนะครับ ไม่น่าจะแย่นะ เขาเป็นแวนนะครับ แต่ปัญหาคือเขาเป็น double carry เนาะ ค่อนข้างจะได้ damage ที่เยอะกว่า แล้วเขามีเราเขาเป็นตัวล้วงอีก ตัวยืนเราไม่มีด้วยนะ ผมเล่นเป็นมาลอด ยืนไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่ แปดวิเปิดตา น่าจะได้ปาดอยู่ทีหนึ่งนะครับ อืม น่าจะได้อีกทีหนึ่งนะครับ ยังครับ ค่อยๆ ดูไว้ก่อนนะครับ เรียกว่า ดูทรงปฐมภูมิไว้ก่อน โอเคครับ ได้ปาดเด้งเลือดก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ อุ้ย เหยียบได้ไงเนี่ย เอาขอตีนะเนี่ย โอ้ my god ผมตายไหม ไม่ตาย เรียน เรียน เรียนไหม โอเคครับ สโล สวยครับ อีลินว่ะ น่าจะไล่ต่อได้ไหม โอเค ได้อยู่ครับ น่าจะตายนะครับ โอเค สวยครับ โอเค งี้เกิดแล้วนะ ผมมอง ต้องมองเป็นภาพใหญ่นะครับ คีร่าค่อนข้างเกิดแล้ว น่าจะได้ล่าง โอ้โห หิวเมกาหรือเปล่าทรงนี้ ยังไง หลบสวยอยู่ แต่น่าจะยากนะครับ จุดอด โอเค ได้ป้อมกลาง อุลยีนาครับ ที่ผ่านผมวิ่งไม่โดน What the fuck ผมไม่เห็นไวโอเลตด้วยซ้ำนะครับ อันตีฟรีเลย ถ้าไวโอเลต <laughs> ผมรู้ว่าไวโอเลตอยู่ ผมก็ไม่ต้องอันตีหรอก อันนี้กดอันตีแน่นอนนะ โอเค ใจเย็นครับ แล้วผมเสียฟิกด้วย กูบ้าเลยนะครับ เสียสติเลย เป็นช็อตเสียสติ และดูครับ ไม่เข้าเลย ดาบแดงมาแล้ว ต้องรอ คืออาลีนี่ต้องรอมากนะครับ ไอเทมมันค่อนข้างใช้เยอะ คือไม่หนุกด้วยนะครับ ทั้งที่ไอเทมใช้เยอะแถมมันโดนปรับให้ต้นเกมอ่อนกว่าเดิม แต่เก่งต้นเกมขึ้นมาหน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งแบบหน่อยหนึ่งจริงๆอะ แต่ต้นเกมอ่อนลงไปหน่อยหนึ่งอีกเนาะ คือมันเหมือนทำให้แบบพอจะเล่นต้นเกมได้มากขึ้นนะครับ ซึ่ง ผมก็มองว่าตัวมันก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเคลียร์ creep นะครับ skill หนึ่งสองรอบก็น่าจะหมด wave ได้อยู่ อยากได้ dark มากกว่านะครับ เดี๋ยวดูว่าจะได้ไหม ต้องระวังนิดนึง โอเคครับผมเข้ามายึด หัวใจโจร โอเค โอเค ไล่ไปก่อนนะครับ ไล่ไปก่อน ผมจะสิบสองแล้วอะ อยากอันติไว้สิบสองมากกว่านะครับ โอเค โอเค นี่อะต้นไม้กินคน โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยวเจ็บ โอเคครับ ได้ดาร์กละ ค่อนข้างสวยงามนะ ออกทอยก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวพอได้ทอยแล้วเราจะขาย ทางด้านของรองเท้านะครับ ไม่ได้ขาย พูดผิด เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นรองเท้า คือตีล่างได้ไหม หรือจะตีกลาง What the fuck ตีอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ อุ้ย ลืมไปว่ามันโดดได้นะ สวยครับไอริ อืม โอ้ย เอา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  พิมพ์ไม่เป็นผู้เป็นคนซะแล้วนะ พิมพ์อะไรอ่านไม่ออก อู่คีร่าของจะเต็มแล้วนะ สุดยอดในการหาเงินจริงๆ สิบคิวนะ แต่เราดันขึ้นบ้านไม่ได้เลยนะครับ เสียดายจัด เสียดายฟรีอย่างนี้ อืม เขาเป็นสองแครี่ด้วยนะครับ เคคีค่อนข้างขี้โกง อืม ตัวเราเลทเกมเยอะกว่ามากนะ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเขายื้อก็ช่วยตัวเองนิดหน่อยแหละ ช่วยผมมากกว่านะครับ ลองดักดูนะ หรือจะดักได้หรือเปล่า แต่มุมนี้มีเหรอ โอ้ my god เออ นี่
An ally has been defeated.
โอ้ย แล้วมังกรเดินตามผมมาทำไม โอเคครับ โอเคยังไงอะ
Your tower has been destroyed. You have been defeated.
What ไม่โอเคละ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหไม่สวย ไม่สวยอย่างแรง
Been destroyed. Enemy double kill.
What the fuck โอ้โห มันได้แดงว่ะ เฮ้ย เราได้นี่ว่ะ โออะไรอ่ะ <laughs> เขาพิมพ์อะไรวะ ผิงไฟ โอ้ เอาเข้าไป เขาอาจจะหมายถึงเน็ตหรือเปล่า แม่งก็เวนเจอร์เวนตันดอร์นะครับ ก็ไม่ดีนะ ถ้าเน็ตทีมเราไม่ดีอย่างนี้นะครับ และเป็นผู้เล่นที่แบกเราอยู่ตอนนี้ด้วยนะ โอ้ no โอ้ no แต่ไม่เป็นไรครับ ทรงเรา late game ค่อนข้างจะมามากกว่า แต่เรื่อง damage ก็อาจจะยังแพ้อยู่อ่ะ เขาสอง carry อ่ะ ต่อให้เป็นแวนที่ ต้นเกม เอ้ย late game จะ drop drop ไปแล้ว ก็ยังแรงอยู่ดี แล้ว อือหือ วัด มันเป็นการเดินที่ผมค่อนข้างจะตกใจกับการเดินนี้นะครับ คือเหตุผลไหนบอกให้เดินมาทางนี้ จะตี dark กันอยู่แล้ว โอเค เรายึดพุ่มไปก่อน โอเค อืม อีลินมันแรงมากเลยนะครับ แรงจริงไม่โม้นะฮะ คือ เขาได้จะได้นี่แล้วอะ ผมยังไม่ได้เลยเนี่ย ผมยังไม่ได้ถอยอะ เขาจะได้นี่แล้วอะ เจาะเวทเราอะ คือพอเขาได้เจาะเวททอยผมก็มีประโยชน์แล้วล่ะ ผมอาจจะขายรองเท้าไม่ได้นะ อุ้ยตีเหรอ
เหมือนจะมีคนอยากกินพิซซ่า
โอเค ไม่เจอ อาจจะทัน โอ้ my god หนีดิ โอ้ my god ใจเย็นน้องสาว การเงินเริ่มไล่เลี่ยกลับมาแล้ว ตอนแรกนำสี่พันนะครับ โอเค แต่แรงมากนะสำหรับอีริน ปกติไม่โดนหรอ อืม อ๋อ วัด เป็นงงอะ เป็นงง ผมเปิดไม่ได้เลยนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเน็ตมาหรือยังหรือยังไงกับชีวิต แต่ถ้าดูทรงเดินอย่างนี้อาจจะยังหรือเปล่า โอเคครับ Curse of Death นะ เป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีและมีประโยชน์
ให้ทิปข้าด้วยสิ
โอเค สิบห้า เออ เป็นการปล่อย dark ที่ วัดเดอะเฮลอีกแล้ว
ลูกค้าอยู่ตรงไหนครับ
มองหาจังหวะเปิด คือ เราน่าจะได้คุม dark แล้วนะครับ เลนล่างน่าจะยังไม่มี wave เนาะ อาจจะดักนะครับ หามุมดัก เห็นหรือเปล่า เห็นเดินออกมาก่อน จุโอ้ โอ้โห ไม่สวยแล้ว นี่ อู้หายเลยนะ ไหนว่าวันนี้ผมน่าจะช็อกดีๆกว่านี้นะครับ แบบลังเลว่าจะหนีไม่หนี สุดท้ายก็ แตกครับ โอ้ เขียวเด้งแน่นอน นั่นไง เขียวเด้ง แต่ไม่ได้อะไรต่อนะ โอ้ ไม่สวยเลย คือทำไม การเดินของเรามันเริ่มแปลกๆแปลกๆครับ ไม่รู้เหมือนกัน ยังไงครับ เอ่อ ไอรีดักอยู่ด้านบน รอบนี้ คือเราดันป้อมไม่ได้สักทีทั้งที่เป็นไวโอเลต อันนี้ผมก็งงจริงๆนะครับ สไลด์ยิงน่าจะได้อยู่ หรือไม่มีตัวยืน อืม แต่จะยังยืนไม่พอ แต่มันแปลกๆจริงนะครับ เราตีดาร์กเลยได้ไหม ตีเถอะ ตอนนี้มันจะตีผมแล้ว โอ้ my god โอ้ my god ฮีล่า รอดไหม โอ้ my god เร็วกว่านี้ อนาคิน โอ้ ขอบคุณไอริ สุดยอด อืม ลืมเลยมันสไลด์ได้นะ เปิดตาฟรีเลยนะครับ แต่ประเด็นก็คือผมเชื่อเลยนะว่าเราก็ยังขึ้นบ้านไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ด้วยเหตุผลบางประการที่แบบ bro holy crazy among us อื้อหือ นี่แหละ เมดโลอย่างนี้นะครับ <laughs> ไม่ต้องหวังจะตี กลับก่อนแล้วกัน ยังไงก็ได้อยู่นะครับ เข้าไปโป๊กได้อยู่ครึ่งหลอด ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ โอ้พี่เอ้ย มันผมไม่ยืนให้เหลืออะไรทำไมแบบ ทำไมต้องเอียงออกด้วยนะ แล้วคือจะฟาร์มอะไรอีกนะครับ ไอเทมเต็มแล้ว โอ้ my god พอยัง <laughs> เฮดเอกนะครับ เฮดเอก เกมนี้แบบแปลกๆมากนะครับ การเดินเกม การเดินอะไรพวกนี้ มันเป็นเทคนิคที่ งงติงนังเหลือเกิน คือเราควรจะกดดันขึ้นไปข้างหน้าไหม โอ้โห ดูดิ มันก็ถอยหลังเกินเพื่อน โอ้ my god เพื่อน ขอร้องหนึ่งอย่างว่ะ <laughs> ขอร้องหนึ่งอย่างว่ะ เพื่อน อันนี้เรื่องจริงด้วย ผมไม่เข้าใจว่ะ ผมงงว่ะ คือมันต้องมันต้องถอยไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ หรือเพราะอะไรเหตุผล why ผมไม่เข้าใจ โอ้โห งง Headache Stomach What the heck โอ้ Excel เออ แม่ง งงว่ะ คือถอยไปแบบโคตรไกล คือกลัวอีลินเหรอ โอ้ผมไม่เข้าใจอ่ะ ผมไม่เข้าใจจริงๆ เออ งงงงงง
พิซซ่ากำลัง
แต่ละช็อตคือแบบเกินความบรรยายอ่ะ
เหมือนจะมีคนอยาก
โอ้ my god อยากจะเดินดีอู้แล้วสวยครับดาวเกิดด้านล่าง พอดีสำหรับเรานะ คือผมอยากจะ โดดเข้าไปแล้ว ผมไม่จะสนใจอะไรแล้ว แม่งให้มันจบจบไฟไปเลยนะแพ้ชนะช่างหัวแม่งแล้วนะ คือมันเป็นบ้าบาอย่างมาบอกผมทีวะ อืออือ <coughs>
ให้ทิปซะด้วยสิ
Oh my god อืม อันนี้ผมเดินไม่ดีเองนะ พอเป็นสอง carry แล้วโดนเจ็บอย่างนี้จัด โดนยึดพุ่มนะครับ อืม
ก็ต้องพูดว่าอร่อย
อุ้ย ulti แล้ววะ ดูไม่โดนอีก โอ้ เอาเอาหน้าถลำเลย โอเค อืม อุ้ย เสียสองแน่นอน
Defeated. Enemy double kill.
ไหลไหมอู้ได้อยู่นะ
An enemy has been defeated.
อืม
Enemy triple kill.
อุ้ย flicker อุ้ยเน็ต อุ้ยแหลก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  อืม โอเคเราลองแบบ ปล่อยตัวไปตามตัวนะครับ ปล่อยตัวไปตามใจ ทำอะไรไปตามลม ดมอะไรไปตามใคร <laughs> Holy family Among Us
เหมือนจะมีคนอยากกินพิซซ่า
อืม มันแรงอะไรขนาดนี้นะครับ แล้วผมไม่มีเกาะด้วย มีโดนนาคอสปาดพันแปดงงเหมือนกันนะครับ มีว่าเพนนี่ บั๊กหรือเปล่า ฮะ หายไปแล้ว ผมอยากออกเดอะเอจิตแล้ว แม่ง เลือดผมไหลอย่างกับขี้เลยนะครับ โอ้แล้วเปิดเลยเหรอ น่าเสียใช้ได้นะ
ให้ข้าข้ามาซะ
เขาต้องเข้ามาดูเนาะ เนี่ยผมไม่ได้ขายไว้ โอ้โนพลาดอีกแล้ว
Has been defeated. An
โอ้ ชิบหายละ
defeated. An ally has been defeated.
จบแล้วนะครับ เออ จบสักที จริง แม่งผมแบบงงมากนะครับ การเล่นจักรวาลนี้มันแบบ what the fuck คือมันคืออะไรวะ มันแปลกมากนะครับ การเดินอะ งงจัด
Your tower has been destroyed.
หลอนเลยนะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ไม่เข้าใจเลยนะเกมนี้แบบ ไม่ ไม่เข้าใจเลยนะ แต่เราได้หนึ่งเหตุผลแล้ว เรายังยังไม่กดนะครับ เราจะได้เจอโลกมันอาจจะยังกลมอยู่นะ โอ้โห ผมหลอนจริงนะครับ แบบ what the fuck นี่มันคืออะไรวะ อ๋อ ไม่เสียดาวด้วยนะ มหัศจรรย์จริงๆ คืองงมากนะครับ what the fuck มันหมายความว่ายังไงวะ โอ้ โอ้ my god เออ งง คือแบบสตันเลยอะ